วันนี้มายืนอยู่ที่ตลาดนัดนะคะ วันนี้ก็จะเงียบๆเหงาๆหน่อยนะคะ แม่ค้าอากาศหนาว แวะมาดู ร้านน้อง เขาขาย
10 บาท
เนื้อ ผัดกะเพรานะคะ
Ça c'est beurre basilic. La menu
ดูเงียบๆนะคะ แต่ว่าขายดีนะคะ ขายหมดเลยนะคะ วันนี้ แม่ค้าใน Swizeland ตลาดนัดนะคะ ขายดีค่ะ ปอเปี๊ยะหมดแล้วนะคะ เหลือแต่ ทอดผักนะคะ วันนี้อากาศหนาวมากแต่ขายดีนะคะปอเปี๊ยะขายหมดเลยนะคะ วันนี้
คนไทยในต่างแดน
คนไทยในต่างแดน โอ้ ขายดิบขายดี
ร้านก็จะรกๆหน่อยนะคะ
ไม่รกหรอกเพราะว่าจะ
ช่วงขายดีก็โยนพัวโยนพัว
หมดแล้ว <laughs>
เก็บตังค์ใส่กล่องให้หมดในข้างล่าง
ขายหมดแล้วนะคะ แม่ค้าในต่างแดนนะคะ หนาวแค่ไหนก็ต้องมานะคะ เพราะว่า
เอาไก่มาเทให้
ตลาดนัด วันเสาร์นะคะ เมืองที่ เราอยู่นะคะ ก็ จะมีตลาดผักนะคะ ก็ ทางนู้นเขาก็จะขายปลานะคะ ริมนู้นนะคะ เป็น พวกปลาพวกอะไร อันนี้ก็ เป็นร้านแอฟริกาขาย ปลาทางนู้น อันนี้ก็จะขายโฟมาสร้านนี้ขายโฟมาส แถวนั้นก็จะขาย พวก ทางนู้นก็มีรถขายเนื้อขายหมู ขายผักนะคะ ปกติก็จะมีเยอะแต่วันนี้มันจะแปลกๆหน่อยนะคะ เพราะว่า มีแดดแต่ว่าลมแรงนะคะ เย็นมากนะคะ-1 -0 มั้ง <laughs> ไม่รู้ <laughs> -1 องศา ตรงนี้ก็จะเป็น ข้างในนี้ก็จะเป็นเซ็นทรัล
นี่ค่ะหน้าแม่ค้าก็จะเป็นแบบ
ไหน ให้ดูไหมแม่ค้า น้องนิดนะคะ มาดามบ้านนานะคะ
มาดามบ้านนา
มาดามบ้านนาสู้ชีวิตค่ะ สู้สู้ โอ้หนาว
ขายไป
ข้างในนี้ก็จะเป็น เซ็นทรัลนะคะ แต่ก็จะไม่ถ่ายหมดนะคะ เพราะว่า เพราะว่าจะถ่ายเซิร์ฟๆนะคะ อันนี้ก็ช่วงฤดู หนาวนะคะ ช่วงฤดูหนาว มันก็ จะเย็นนะคะ ปกติก็จะมีคนเยอะมาก แต่ว่าเสาร์นี้ก็ มาเรื่อยๆค่ะ แต่น้องเขาขายดีค่ะ ขายหมดเลยค่ะ ขายไม่มีอะไรขายแล้วก็เหลือแต่แค่นี้ Il y a poulet bœuf au basilic, c'est très bon. Avec riz cantonais. ขายเกลี้ยงนะคะ แม่ค้า ขายดีนะคะแม่ค้ามาดามบ้านนาเพิ่งจะกลับมาจากเมืองไทยนะคะ ลงวันแรกนะคะ ที่นี่ก็ ฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ เพราะว่าอากาศเย็นมากนะคะ เพราะว่า ไม่ได้ถ่ายก็คือว่าให้ดูบรรยากาศของ เมืองที่พี่นีอยู่นะคะ เป็นเมืองเล็กๆมีตลาดหมู่บ้านนะคะ จะมีวันพุธกับวันเสาร์นะคะ ปกติก็จะมี เยอะวันนี้นะ แต่วันนี้รู้สึกว่า จะเงียบๆ <laughs> สวัสดีค่ะ